คือเฮาฮู้ตัวเฮาแหละว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดน่ะแหม ไปไสก็คือแบบพยานเฮาก็มีถ้าเฮาให้ปากคำบ่ตรงหรือว่าเฮาหลงเฮาลืมจังซี้ก็ มันก็มี มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าเฮาหาหลานแบบ สติสตังค์เฮาบ่อยู่เฮาเป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงกระวนกระวายแล้วหาหยังแต่สิมาทวนถามความจำเฮาทุกอย่าง จำบ่ได้ คิดให้ดีก่อนที่จะพูด
อย่างที่ตำรวจบอกเราแล้วเราไม่สามารถบอกตากับยายได้ไม่สามารถบอกญาติบอกพี่น้องแม่ได้นะ
อืม
แล้วเขาไม่เข้าใจเราต้องปล่อยให้เขา พูดให้เขาคิดตามที่เขาคิดอ่ะตามที่เขาเข้าใจ เราต้องอดกลั้นตรงนั้นไว้ค่ะ
ประมูลตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกนะ
ค่ะ
คือแจ้งความคืบหน้าให้แต่ว่าอย่าไปบอกใครนะพ่อแม่ตัวเองก็บอกไม่ได้
ใช่ เราต้องเก็บไว้ให้ได้ถ้าเราอยากได้ตัวคนร้าย
อืม
เพราะว่า คนร้ายอาจจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเขาก็ดูทีวีดูพฤติกรรมเรา
วีอยู่มั้ย มันมีทีวีมีสื่อให้ดูถ้าครอบครัวเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่อมั่นในกันและกันเนี่ยในความรู้สึกในการกระทำของกันและกันเนี่ย ผู้ร้ายมันก็คงทำอะไรบ่อยๆอะ
คือประเด็นของป้าแตนพูดเนี่ยว่าคนร้ายดูสื่อเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูสื่อก็ได้
ปาก
อันนี้ เดี๋ยวเขาจะไปพาดพิงว่าเขาดูสื่อนะคือเหตุมันเกิดมาสองเดือนแล้วมันก็เป็นไปได้ที่ป้าแตนจะพูดขึ้นมาแบบนี้ว่าเขาได้ดูสื่อแล้วรู้ความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะคะ คนร้ายไม่ดูสื่อล็อกตัวอีกแล้วพาดพิงคนร้ายไม่ได้เลยนะทุกคน อีหลี อืมอหย่างวะ
แล้วไม่ใช่ว่าแม่เพิ่งมาพูดเพราะว่าทะเลาะกันหรือความรู้สึกส่วนตัวนะแม่พยายามแม่ตัดความรู้สึกส่วนตัวออกไปเยอะมาก เป็นเดือนอะ แล้วแม่ก็เก็บข่าวมาเรื่อยๆเก็บข่าวมาเรื่อยๆแม่ถึงยอมพูดว่าสงสัยลุง นี่เราเป็นญาติกันกว่าจะพูดออกมาได้ว่าสงสัยน่ะมันเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลสิแม่อยากพูดกับสังคมว่าก่อนจะโจมตีแม่ให้ช่วยแม่คิดด้วยว่าไอ้คลิปข่าวที่ออกมาต่างๆอ่ะ คุณดูทีวีคุณคุณดูกี่ช่อง ข่าวแต่ละช่องอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะ
เราก็พูดความจริงทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วพ่อจะบอกอย่างนี้ น้องอยู่นิดหน่อยมันซึมซึมบอก มันแอบหันข้างนะแต่ก็มีเช็ดไง มีบ้าง เอาอะไรคิดเอาคิดน้อยใจแล้วแบบอะไรอย่างนี้นะมันพี่กับน้อง
พูด
แล้วมาเจอแบบนี้
ก็ดีแล้วแหละที่คิดได้นะ
ก็คิดตรงนั้นแหละก็เลยมันก็ซึมซึมออกมาบ้าง
ก็ดีที่คิดได้ ว่ากลัวตำรวจจะกลับทำไมป้าถึง
เขาก็อาจจะ
อยากให้สื่อเขาอยู่ เพราะป้ากลัวตำรวจจะกลับไง ป้าถึงออกสื่อ ให้เขามีข่าวให้เขาได้อะไรที่มันที่ทำให้เขาอยู่
พูดผิดจำผิดจำถูกนะพระอาจารย์มันมาใช่ไหม แกก็บอกอยู่แกอาจจะจำผิดก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็ทางก็เจาะจงให้ลุงลืมให้เซตติ้งลืมอยู่นี่มันอะไรก็ไม่รู้ถ้าพูดขนาดนี้แล้วไม่ต้องหาหลักฐานอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะจับไปเลย เพราะขนาดแล้วว่าเราบอกอย่างนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังเบี่ยงออกไปอีกทางหนึ่งอยู่นะ มันเพื่ออะไร
คิดดูว่าหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ชีวิตเนาะอะไรที่มันดีขึ้น อะไรที่มันเปลี่ยนขึ้น อะไรที่มันเพิ่มมากขึ้น